นี่แหละครับเพรมน่าจิ๋ว แม่ค้าทำการคัดเลือกเนี่ย
จ๋า
ยืม 20,000 ยืม 20,000
50,000 30,000เลย
ไอ้ 30,000 ก็ได้แม่ 30,000 คือจะขายดีแล้ววะแบ่งคนสวนเบิ้งมาเลย คนเสร็จแล้ว โอ้ยแต่ละคนยืนหืดขึ้นคอเลยเสร็จแล้วคุณนาย สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเป็นประจำเช่นเคยนะครับ กิจวัตรชาวสวนชีวิตชาวสวนบอนไซครับพบกับเขียว Korat Bonsai Farm KBF เป็นประจำเช่นเคยนะครับ วันนี้จะคึกคืนหน่อย คึกคักเพราะว่า วันนี้จะทำการย้ายไม้ไปสวน3อย่างที่บอกคลิปก่อนๆว่าเตรียมเปิดตอนนี้พ่อฟันป่าอะไรเรียบร้อยแล้วครับวิถีชีวิตชาวสวนบอนไซ คึกคักคึกคืนดีนะครับวันนี้แต่มันก็อย่างนี้ทุกวันแล้วนะตามจริงนะ แต่วันนี้พิเศษ ตรงที่เจ้าของสวน แม่ค้ามานั่งคัดไม้ มา ด้วยตัวเอง นี่ลูกรดน้ำรอ ระหว่าง คือจะทำการย้าย ไม้ไปสวน3ครับพี่น้อง อันนี้เพรมน่าจิ๋วหลังจากคลิปที่แล้วก็มีหลายท่าน สนใจสั่งซื้อมาแม่ค้าก็มาทำการคัดเลือก นี่นะครับเพรมน่าจิ๋ว แม่ค้าทำการคัดเลือก ขยันขยันช่วงนี้แม่ค้า ไหนดูหน้าแม่ค้าดิ หน้าบานคือจะขายดีแล้ววะแบ่งคนสวนเบื้องมาเลย เนี่ยคุณนายแม่ก็เช่นเคยครับ ถอนหญ้า นี่จะมอบสวน3ให้ เดี๋ยวแม่
จ๋า
ยืม 20,000 ยืม 20,000
50,000 30,000เลย
ไอ้ 30,000 ก็ได้แม่ 30,000 จะไปเปิดสวน3คือยังไม่มีเงินซื้อตะข่ายเลยพี่น้องแต่ก็ต้องย้ายไม้ไป นี่ ไปละ คุณนายไปละ รีบเลย นี่ระหว่างรอขนไม้เดี๋ยวจะ ทำการขนไม้ไปสวน3อันนี้แหละครับพี่น้องวิถีชีวิตชาวสวนบอนไซ ช่วงเช้าจะยุ่งวุ่นวายกัน กระโตกกระตากระโตกเตกอะไรกัน <laughs> แต่วันนี้จะคึกคืนอย่างที่บอกต้นคลิปเพราะว่าจะทำการย้ายนี่ด้านหลังผมมะขาม จะไปไว้สวน3หลังบ้านแม่ ผมซึ่งอยู่ไปประมาณสัก100 เมตรเดี๋ยวจะเอาปิกอัพมาใส่ไป ก็จะเอามะขามไปส่วนหนึ่งก็จะเหลือไว้ขาย ส่วนหนึ่งแล้วก็จะเอาเป็นพวกนี่ ลินซาม ย้อนแสงเลยได้พี่น้องเอาไปครึ่งหนึ่งแต่พวกลินซามใบใหญ่มันเนี่ยจะไปทั้งหมดเลย ทำการเอาไป เป็นต้นแม่พันธุ์ คือสวนหนึ่ง และตอนนี้นะที่วางแผนไว้นะครับพี่น้องสวนหนึ่งเนี่ยผมจะเน้นเป็น สำหรับพื้นที่ในการวางไม้พร้อมขายอ่ะ 50% และเป็นพื้นที่สำหรับ เพาะขยายพันธุ์ไม้ไม่ว่าจะเป็นกิ่งตอนกิ่งช้ำเนี่ย 30% อีก 20% เนี่ยจะเป็นที่พักฟื้นไม้ที่ขุดมาใหม่ปลูกใหม่จะแบ่งเป็น3โซนสำหรับสวนหนึ่ง สวน2อยู่เสริงสางนะครับพี่น้อง อันนั้นจะเป็นสวนแบบ ไม้ที่แข็งแรงแล้วแต่งทรงแต่งอะไรแล้วจากสวนหนึ่งเนี่ย เอาไปไว้สวน2ที่เสริงสางเพื่อทำขนาด งงไหมคิดตามเด้อ ส่วนสวน3ก็เป็นสวนทำขนาดเหมือนกัน แล้วก็จะเป็นสวนแม่พันธุ์เหมือนกัน เพราะว่าคุณนายแม่ได้เลิกขายของแล้ว คราวนี้ก็คุณนายแม่ก็เลยอาสาที่จะเป็นผู้ดูแลสวนให้ นี่ลงทุนให้ได้งบมาอีก 30,000 จากคุณนายแม่ <laughs> คุณนายแม่บอกให้ 30,000 เลย คือจะ ซื้อแทงน้ำซื้อปั๊มน้ำวางระบบน้ำ แล้วก็ ซื้อตะข่ายมันจะไปหมดมากก็การ วางแทงน้ำวางตะข่ายเพราะว่า หมาแมวมันเยอะเนาะครับเนาะบ้านแม่ผมอะจะอยู่กลางหมู่บ้าน สวนนะสวนที่นั่นอะจะอยู่กลางหมู่บ้านก็จะเป็นอะไรที่แบบหมาแมวมันก็จะเยอะนะครับพี่น้องก็เลยต้อง ทำดีสักหน่อยแต่ทยอยทำเพราะว่าที่ต้องรีบมาทำช่วงนี้น่ะ ทยอยทำช่วงเนี้ยคือเดี๋ยวลูกจะเปิดเทอม ผมก็ต้องรีบทำให้เสร็จก่อนเปิดเทอม คลิปนี้ถ่ายทำวันนี้วันที่เท่าไหร่แม่ วันนี้วันที่5 มิถุนา <laughs> วันนี้ลูกจะเปิดเทอมวันที่1ก็ต้องรีบมาจัดการทำนี่ย้าย พอต่อไปพอลูกเปิดเทอมแล้วลูกจะมารดน้ำได้แค่ช่วงเย็น คราวนี้ช่วงเช้าอ่ะก็จะต้องเป็นหน้าที่ของผม ในการไม่ว่าจะเป็นการแต่งไม้ หรือการ คัดทรงคัดกิ่งส่วนเรื่องการขายก็เป็นของ คุณนายเจ้าของสวนคือเมีย ส่วนเรื่องการดูแลนี่ ฝ่ายทำความสะอาดผู้จัดการ <laughs> คุณนายแม่มาทุกเช้า <laughs> เงินไม่เอาแถมให้ลงทุน คือหลายคนก็ทักถามมาเนาะครับพี่น้องเนาะ ว่าทำไมไม่ไปคูตะโกสักทีอยากได้ตะโก เนี่ยครับพี่น้องเหตุผล ป่ามันรก เราก็อย่างที่บอกคือ ผมต้องทำความสะอาดสวนหนึ่งเพื่อเตรียมพร้อมแบบ ตั้งแต่ทำ YouTube มาก็ได้รับเสียงตอบรับจากพี่น้องหลายท่านนะครับแล้วก็หลายท่านก็เดินทางมาดูสวนผมแล้วตอนนี้ผมก็เลยอยากอำนวยความสะดวก ก็อยากขายไม้ด้วยว่างั้นตรงๆขึ้นเนาะ เนี่ยมันรก คราวนี้แถวบ้านผมหาคนงานไม่มีผมก็ต้องทยอยทำเองเนี่ย คือจะต้องฟันพวกนี้ทิ้งขนป่าขนอะไรไปทิ้ง ใจเนี่ยอยากไปคุดตะโกใจจะขาดแหละพี่น้องเอ้ยราคาดีแท้ๆตะโกคนถามมาเยอะ ต้นไก่คนก็ถามมาเยอะนะ หลังจากที่หลายท่านได้ดูคลิปไปแล้ว เนี่ย คือ เนี่ยเห็นไหม อยู่แบบเบียดเสียดแออัดยัดเยียดกันเลย ผมก็เลยจะต้องทำการย้ายไปสวนสาม นี่ก็พวกฝรั่งหนู ที่จริงมันควรโตกว่านี้แล้วนะพี่น้อง แต่เนี่ยมันอยู่เบียดกันแล้วก็ รดน้ำถูกเบิ่งไม่ถูกเบิ่งแห้งเลยเห็นไหม เนี่ยไม่ได้รดน้ำแค่วันเดียวนะนี่แห้งเลย ส่วนเชอรี่พวกโครงสร้างก็ดู คืออยู่แบบแออัดยัดเยียดกันนะพี่น้องเลย จะเห็นนะ หมากเมเปิ้ล ดังนั้นผมก็จะย้ายไปสวนสาม คือเอาไม้พวกมะขามพวกอะไรไปสวนสามไม้ที่จะทำขนาด อย่างไม้พวกเพมหน้าพวกเนี้ย พวกนี้ก็จะย้ายไปสวนสามเหมือนกัน เอาไปวางให้รากมันทะลุลงดิน กิ่งก้านมันจะได้โตเร็วๆจะได้ทำขนาด นี่เราโซนนี้ผมจะไว้สำหรับวางไม้พร้อมขาย ที่ว่ามีทรงมีอะไรแล้ว แต่อนุนเทียนทะเลก็จะไว้ในร่มก่อน โซนนู้นก็จะแยกไปนู่นที่กำลังทำกัน อ่ะเดี๋ยวผมไปเอารถมา ขนต้นไม้พี่น้องเดี๋ยวไปดูสวนสามกัน อันนี้วันนี้แค่ทำการขนก่อน วันนี้แค่ทำการขนไปวางก่อนยังไม่ได้วางระบบน้ำหรอกเด้อ มาตอนนี้รถก็พร้อมแล้วพี่น้องทำการขน อันนี้คือเห็นรถหลายคันนี่ไม่ใช่ว่าเป็นคนรวยหรอกนะพี่น้อง รถพ่อรถแม่รถพี่รถน้อง <laughs> รถเจ้าของมีคันเดียว <laughs> อันนี้ของแม่ รถคันแรกที่ออก อ่ะเดี๋ยวจะทำการขน ใส่คันนี้เอามะขามทีมงานพร้อมไหมทีมงาน ดู
พร้อมจ้า
มีคุณนายแม่พร้อมอยู่คนเดียวดูลูกผมเดียว <laughs> มาทำการขนนี่เอามะขามไป
ใครจะมารับ
นี่ มี มาคอยอยู่คนนี้คนนึง แล้วก็คอยเลี้ยงอยู่คนนึง
มาเดี๋ยวยายื่นให้
นี่ ตอนนี้ทีมงานพร้อมรอพร้อมแล้วครับ รอถ้าคุณนายเจ้าของสวน โอเคครับพี่น้อง ทำการขนย้ายไป เกือบทั้งหมดสำหรับมะขามที่บิดไว้ เห็นไหม โล่งเลยทีนี้ <laughs> จะได้มีพื้นที่ใช้ปลูกไม้รุ่นใหม่ต่อไป นู่นเต็มรถก็จะเหลือไว้สำหรับ โชว์ลูกค้าหรือว่าท่านแขกที่มาดูนะครับ อยู่ที่สวนหนึ่งนี่ประมาณสัก40ต้นเนี่ย 40-50 ต้นประมาณนี้แหละเนี่ย จะเหลือไว้ คือสำหรับ ใครที่ไม่สะดวกคือมันก็ไม่ไกลนะบ้านผมไปบ้านแม่100 กว่าเมตรก็เดินนี่ไปบ้านแม่ได้ นะไปดูกัน ต่อวิถีชีวิตชาวสวนบอนไซขนไปคราวนี้ไปทำการลงเรียง <laughs> ทะเลาะกันลูกกันแต่เช้าเลย <laughs> เห็นไหมโล่งดีไหมพี่น้องเนี่ย จะได้วางไม้ใหม่ วางไม้ใหม่รุ่นต่อไป นี่ เกือบเต็มรถ ก็ไม่รู้ว่ากี่กระถางนะพี่น้องเด้อแต่ก็เกือบเต็มรถ ถ้าเต็มรถนี่แล้วคือการเอาไปส่งหรือว่ามีคนซื้อเหมานะ จะดีมากเลย นี่เป็นการย้ายไม้ <laughs> ก็จะเหนื่อยกันหน่อยวันนี้ต้องรีบทำตอนนี้7 โมง กว่าๆนี่แดด7 โมงนะพี่น้องตอนนี้ เต็มรถไปเดี๋ยวย้ายไปสวน3กันพี่น้อง พ่อบอกว่าฟันป่ารอแล้วส่วนหนึ่ง มาถึงสวน3แล้วพี่น้อง ทำการขนย้าย ให้ลูกๆย้าย โอ้ยมีสาวเท่าเข้ากล้องตายแล้วกู นี่สวน3ที่เคยพามาดูนะครับ นี่คนไหนที่บอกว่ายังไม่เคยเห็นหน้าพ่อ นี่คือพ่อผม ผู้จัดการสวนคนใหม่ ผู้จัดการสวน3สั่งงาน ผู้จัดการสวน3เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเลี้ยงยังไงพี่น้อง วิถีชีวิตชาวสวนบอนไซ
บอกมันเลี้ยงแบบไหนก็บอก
นี่พ่อผมคนไหนไม่เคยเห็นหน้าไม่ค่อยชอบออกกล้องหรอก <laughs> ค่าเลี้ยงแพงนะ <laughs> มาถึงเริ่มกำลังงงอยู่พี่น้องจะเลี้ยงมุมไหนไปทางไหนกัน กำลังถกเถียงกันอยู่ <laughs> คือผมจะวางระบบน้ำอ่ะคือลากสายยางมาจากนู่นเนาะ เราก็ลวงยาวมาจากตะวันตกมาตะวันออก คราวนี้มันต้องเอาต้นมะขามเอาอะไรต้นไกลนี้ออกแต่ว่ายังไม่ได้เอาออกเดี๋ยวจะเลี้ยงจากฝั่งนู้นมาก่อน คราวนี้ที่ความเข้าใจของพ่อผมคือ เลี้ยงขวางตะวันซึ่งตามปกติแล้วการเลี้ยงไม้ก็ต้องเลี้ยงขวางตะวันนะพี่น้องแต่คราวนี้พื้นที่ผมมันเป็นพื้นที่แบบ ยาวไปทางตะวันตกไปตะวันออก อันนี้ผมอยากให้มันเป็นล็อกแบบโซนมะขาม ก็เป็นโซนของมะขามโซนหลินซานก็เป็นของหลินซานโซนเชอร์รี่ก็เป็นโซนของเชอร์รี่ผมก็จะให้วิ่งตะวันตกไปตะวันออก แล้วนี่ก็เพื่อความสะดวกในการวางปั๊มน้ำใน วางระบบน้ำ ในลำดับต่อไป นี่ก็จะต้องทำการ จัดเรียงกันใหม่ เดี๋ยวทยอยทำไปพี่น้อง นี่ เดี๋ยวเรียงนี่ วางห่างกันสักช่วงแขนนึง ห่าง มันเดินได้อะมันสะดวก นี่วางอย่างเงี้ยเมตรคูณเมตรเอางั้นดีกว่าเมตรคูณเมตรไล่ยาวไปแถวนู่น นี่
ใส่ไปได้ไหมเบสยกมา
มานี่ ต้องทำให้ดูทุกอย่างพี่น้องเอ้ยลูกชาวสวนได้ทำให้เป็นเลยนี่เมตรคูณเมตรโดยประมาณ ทีนี้ก็เลี้ยงตามนี่ไป นี่ ไปขนมาที่นี่
แค่ฝังอย่างนี้ใช่ไหม
เลี้ยงเป็นแถวยาวไปอย่างเงี้ยแล้วมันไม่พอค่อยขยายไปทีนึง
เอาเชือกมาตีดึงให้มันก็ได้
ต้องเชือกก็ต้องไปซื้อเชือกนี้อ่ะ อันนี้เอาด้วยสายตาก็ได้สัก วางห่างคืออยากให้มันใหญ่ไง ถ้าวางชิดเดี๋ยวมันก็ถี่เหมือนเดิม ที่เนี่ยมาวางให้มันลงดินมันจะได้ขนาดใหญ่ มันจะได้โตเร็วๆเมตรคูณเมตรนะพ่อ มันจะห่างโพดนะ ได้ไม่กี่ต้นพี่น้องยังไม่พอ100 ต้นเลยจะเต็มสวนแล้ว นี่คุณนายแม่คุณนายพ่อมาพร้อมครบ สวนสามคึกคักคึกคืนทำกันไปทะเลาะกันไป <laughs> คือถ้าผมไม่มา ดูงานเองบอกเองนะตามจริงความคิดผมนะจะให้เอารถมาจอดแล้วผมจะไปแต่งไม้ให้ลูกขนมาวางเรียง แต่จากการทดลองที่เห็น ต้นคลิปกันนะพี่น้อง <laughs> แค่การวางก็ไม่เข้าใจแล้ว อย่างว่าเนาะ มันคืออาชีพของผม คือ สั่งงานได้ก็มันไม่เหมือนเรามาคุมเอง ก็ต้องเสียเวลา ทำงานจากสวนที่บ้าน ทำงานจากสวน การแต่งไม้ที่บ้านมาดูลูกนี่ก็คุณนายแม่ก็มาช่วยยก แม่ไม่ต้องยกดอกโดดปวดหลัง นี่ ก็ได้ส่วนหนึ่ง นี่ก็อย่าเอาไปถึงนู่นเนี่ยต้นมะขามที่ผมบอก นี่ต้นไกลไกลใบแดง ที่หลายท่านถามซื้อแต่มันใหญ่เกินไปพี่น้อง อันนั้นเอาไว้ให้แม่ขายต้นเล็กเอาไว้ให้แม่ขายแต่งอันนั้นแต่งแล้ว ติดรถมาแล้ววันนั้น นี่ที่ถ่ายนี่คือตะวันออกไปตะวันตกตามที่ผมบอกนะครับว่าอยากได้ไม้อย่างนี้คือล็อกนี้จะเป็นล็อกของมะขามก่อน ส่วนที่เหลือก็จะเป็นของ เชอรี่ลิ้นสั้นใบกลางก็จะมีประมาณ3อย่างที่เอามาลงส่วนนี้ เพราะว่าที่มันแคบแล้ววันนี้พ่อผมทำความสะอาดคนเดียว ก็ต้องทยอยอันนี้เป็นเล้าไก่ของเพื่อนพ่อมาขอใช้ที่ แต่เดี๋ยวเขาจะลื้อออกให้ <laughs> ก็จะเนี่ยวางเต็มเนี่ยพี่น้องแล้วต้นไก่ก็จะตัดกิ่งทิ้ง เดี๋ยวผมไปช่วยเขาก่อนเด้ออู้งานหลายตัวเล็กหนางิกเป็นจะวักเลยโดนปกแต่เช้า พ่อแม่ ช่วยกันเต็มที่ แต่ คุณนายเมียนี่ที่ไม่มานี่คือเลี้ยงหลานน้อยด้วยพี่น้องเลย คุณนายแม่ขยันขยัน พ่อไม่ต้องมายกก็ไม่ยอมฟัง เอาไปแล้ว <laughs> เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วพี่น้อง ทำการคนมดแล้วพี่น้อง เล่นเอาซะหืดขึ้นคอเลยเดี๋ยวไปดูกัน ในสวนสาม เอาพวกต้นเล็กไปให้แม่ไว้ขาย นี่พี่น้องคนเสร็จแล้ว โอ้ยแต่ละคนยืนหืดขึ้นคอเลยเสร็จแล้วคุณนาย แต่เซตในที่นี้หมายถึงเอาลงจากรถเซตนะพี่น้องนะ นี่ อันนี้เป็นแค่วางแบบคร่าวๆก่อน คืออย่างที่บอก มันจะหอบด้วย <laughs> คือพ่อแก ยังทำไม่ทัน คือแกไม่คิดว่าไม้จะเยอะขนาดนี้พ่อผมไม่คิดว่าไม้มันจะเยอะขนาดนี้ อันนี้ไม้มะขามอย่างเดียวนะประมาณ300กว่ากระถาง คือ น่าจะประมาณนั้นแหละ แต่อาจจะดูอ้อยแยะหน่อยเพราะว่าส่วนหนึ่งเอาไปกองไว้ นี่ได้พ่อได้แม่ได้ลูกมาช่วยกันทุกคนนะนี่ถึงเร็วแต่เขียวคนเดียวแล้วตายตายแท้ <laughs> นี่ เอามาวาง ก่อนอยู่ด้วยกันถ้าไก่ชนได้ พอกระถากรอไป นี่ลือเราไก่ของเพื่อนพ่อ อันนั้นเพมหน้าต้นอยู่บ้าน อยู่สวนหลังบ้านแม่ต้นแม่พันธุ์รุ่นแรกๆเลยแล้วมั้ง ต้นประมาณโคนขาน่ะเพมหน้า แต่มันไม่มีทรงนะพี่น้องมันเกิดจากรอยที่คุดต้น ที่ปลูกไว้เอาไปทำขาย พอทำต่อไป โอ้ยเหนื่อย เอาละครับพี่น้อง หลังจาก ทำการขนมะขามมาแล้วนะครับ ก็ ยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีเท่าไหร่หรอก เพราะว่าอันนี้วางแบบเป็นคร่าวๆไปก่อน นี่คลิปนี้ก็จะได้ประมาณนี้ก่อนยาวมาก คืออยากอย่างที่บอกวิถีชีวิตชาวสวนบอนไซจะนำเสนอทุกขั้นตอนอันนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือการจัดเรียงให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยกว่านี้เพื่อความสะดวกในการ รดน้ำหรือถอนหญ้าหรือเวลามีเพื่อนๆมีผู้รักบอนไซมาเดินชมอ่ะมันจะได้ไม่เบียดกันจะได้เดินดูได้สะดวก จะได้เห็นโครงสร้างไม้ชัดๆแล้วไม้ก็จะได้โตเร็วนะพี่น้องเนาะ คราวนี้ ผมก็จะต้องมาทำการ ตอกลักยึดก็คือหาไม้ ลวกไม้อะไรเงี้ยแต่ใหญ่กว่านี้นะ ตอก ลงไปในกระถางเพื่อยึด กันไม่ให้หมาแมวมันชนล้มหรือว่าไก่เหยียบแล้วมันกระถางมันล้มขวบล้มหงาย คราวนี้กว่าจะ ลากทะลุลงดิน เนี่ยนี่ก็คือการเซฟไม้แต่ก็ปล่อยให้อยู่ด้วยกันถ้าไก่ชนนะ ว่าอันนี้มันเป็นไม้ใหญ่แล้วถึงกล้าเอามาปล่อย ถ้าเป็นไม้ที่อยู่สวนหนึ่งบ้านผมอะโอ้ยนาเหลี่ยมโม่งเท่าเรา <laughs> ถ้าอยู่สวนหนึ่งบ้านผมเนี่ยมัน มันเอาไว้สำหรับ เป็นไม้ขาย 50% แล้วก็แบ่งเป็นโซนไม้เพาะขยายพันธุ์เพาะชำเพาะอะไรต่างๆเนี่ย 30% อีก 20% ของพื้นที่คือเอาไว้สำหรับพักฟื้นไม้ ที่ประมาณ1งานกว่าๆที่บ้านผมนะอันนี้ที่บ้านแม่ไม่ถึงงาน นี่เฉพาะมะขามเนี่ย ประมาณ300กระถาง คือเหลือไว้ที่สวนนู้นด้วยเอาไว้เป็นสินค้าตัวอย่างให้เพื่อนฝูงดู เอาละพี่น้องคลิปนี้เอาทำนี้ก่อนนะครับเดี๋ยว การทำอันดับต่อไปการขนย้ายหลินซานการ ทำความสะอาดสวนนี่สวน3วางระบบน้ำจะมานำเสนอในคลิปต่อไปเพื่อท่านใดสนใจวิถีชีวิตชาวสวนบอนไซจะได้เข้ามาดูแล้วมี สาระความรู้ด้วย ร้อน <laughs> คลิปนี้ลาไปทำนี้ก่อนเด้อครับพี่น้องเด้อ ฝากติดตามคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆสวนเล็กๆแห่งนี้ด้วยนะครับสวน Korat Bonsai Farm KBF จะได้ไปทำงานต่อไป สายแล้วไปทำงานใต้ถุนบ้านที่นี่อันนี้ก็เรื่องการต่อน้ำจะให้เป็นหน้าที่ของพ่อ <laughs> ไปแล้วครับสวัสดีครับผม ไม่ถ้าขนมาหมด หลินซานนะตอนแรกจะหลินซานมาด้วย500กระถาง <laughs> จะวางตรงไหนเนี่ย